สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
ครับสวัสดีครับ
มาจ้ะวันนี้หลังจากที่ว่าไปตัดต้นมันให้แม่ยายเสร็จสับเรียบร้อย ได้เวลามาให้ทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมเลยจ้ะ
อืม เหมือน
ใส่คุ้มค่าจะช่วงโปรโมชั่นอยู่ <laughs> ไม่ต้องตายดาเลย
จะพูดยังไงดีอ่ะ
วันนี้นะจ๊ะนำเสนอเมนูอะไรเนาะนี่เชฟ
ผัดพริกแกงไก่
ผัดกะเพราไก่บ้านนะจ๊ะ
ใส่น้ำ
การเรียกของคนภาคอีสานกับคน
คนภาคกลาง
โคราชและคนภาคกลางจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะก็อาจจะเป็นผัดพริกแกงแต่ของพี่โยนั่นคือ เป็นผัดกะเพราไก่บ้านภาษาโคราชเลยนะจ๊ะ
อ่า แต่ก็ทำได้หมดแหละภาคไหนทำได้หมดแหละขอแค่บอกว่าใส่อะไรบ้าง เพราะแต่ละภาคมันทำไม่เหมือนกัน
ใช่จ้ะ
แต่ก็ทำได้หมดนะ วันนี้เหนื่อยงานมาก็พอแล้ว
แต่มันเหนื่อยแรงทำกับเพราอยู่
เออทำให้ เอ้ยที่อะไรที่คออะ ต้องมาทำให้ใครกินนะ
เมียจ้ะ
เออ แล้วทำให้ใครกินอีก
น้องเมียแล้วก็หลานเมีย
เออ ต้องเรียกพี่หรือน้องแนนดีนะ อืมเรียกพี่ได้ป่ะ เราก็ได้ดูเด็กลง นี่ ใส่พริกแกงก่อนเลยคั่วให้แห้งเลย
เอ้ยงานนี้น้องแก้ม ก็ว่า ตักอันกดก่อนเอาหนึ่งไหมที่รัก
ฮะ
เผ็ดอยู่นะ
เนี่ยเหรอ
อันก่อนตักออกเลย
อ๋อน้องแก้มกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ มันเผ็ดพริกเผ็ดเรา เดี๋ยว ก็ถือว่าเผ็ดแต่นั้นนะ
แต่พริกแกงที่นี่เผ็ดจริง
เผ็ด
แต่เป็นคนที่ว่ากินรสจัดเผ็ด
มันเก็บไง
เออ ลูกสาวคนเล็กไง
มันจะทอดไข่เค็มเวลาลุง
ไอหมูเด้ง
จะทอดไข่หนูมาล่างใช่ไง ล่าง
คั่วให้เกรียมก่อน
อ๋อยายต้มเอาไว้ ระวังพริกใหม่
โอ้ที่ยิ่งไหม้ยิ่งหอมอร่อย เป็นพ่อครัวจำเป็นแล้วตอนเนี้ย
ครอบครัวประจำนี่แหละจ้า พอพริก
พริก
แกงทุกนาทีก่อนสิจ้ะ
นี่เลยคั่วไก่เลย
วัตถุดิบหลัก ไก่บ้านนะจ๊ะนี่ใส่ลงไปเลย มีลงทุนจับไก่เองอะไรเองไม่ทุกอย่างนะ ใส่น้ำลงไปต้มพริกๆก็จะพอให้มันอุไก่สุกจ้า
เหนื่อยงานมาต้องมาทำกับข้าวให้เมียกินอีก
อย่าบ่นอย่าบ่น
<laughs>
หลายรอบแล้วนะ พูดหลายรอบเลย แปลกๆเด้นี่
แต่ก็เต็มใจทำให้กินนะ
จ้ารู้แล้วจะที่รักจ้า แต่
หัวเราะอะไร
จะพูดหลายรอบก็เชื่อแปลกๆใช่ไหมดังแก
<laughs> เหมือนมีข้อสงสัยเงี้ย เอ้าก็อยากทำให้กินทุกวัน ตัวเองกินนี่ไหม เนี่ย
อะไรก็กินหมดเลยตอนนี้ หิวแล้ว
กินนี่ไหม
เดี๋ยวให้บ่าวเก่งล้วนไก่ซุปก็จะเดี๋ยวฝามาปิดไว้นะไก่ซุปแล้วค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะจ้า ก่อนจะอู้นี่ก็จะต้องเดี๋ยวว่าจะต้องใส่เครื่องปรุงไปพร้อมเลยจ้ะ
น้ำปลาก่อนเลย ครับ แล้วก็
ผงนัวอยู่ไหนครับ
ผงนัว อยู่นี่
สงสารพ่อครัวเพื่อนเกะกะแท้
เอารสดีไปก่อน
ใส่ไป รสดีจ้า
ปรุงก่อน แล้วตามด้วย อะไรนะ
ผงนัว
ผงนัว
พ่อครัววันนี้แปลกๆ
วันนี้แอบวางยาหรือเปล่า
เอาวางยาน้องแก้มคนเดียวเลยวันเนี้ย
ไม่รู้รู้คนเดียวหรอกถ้าอันนี้มีคน
เข้าให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาอู้ให้มันสุกอีกทีนะจ๊ะเครื่องมันจะได้เข้าไว้ในเนื้อไก่อะไรได้นะจ๊ะ นี่ ผัดกะเพราไก่กระเดือดอะไรด้วยจ้ะ
นี่
ตาเสพ ขั้นตอนสุดท้ายจากขั้นตอนต่อไป
อันนี้คืออะไรนะ ต้นหอมผักชีกะเพรา
ผักชีจ้ะ
อ๋อผักชีไม่มีเหรอต้นหอมกะเพรา
ใบกะเพราจ้ะ ใส่หมดเลยชอบกินผัก อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่มาเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้ะแซ่บๆผัดกะเพราไก่บ้านสูตรบ่าวเก่งเด้อจ้ะนี่ นะ แต่ว่าเชิงทำแบบว่าไม่เหมือน ที่เขาเคยทำกันเชิงงงๆหน่อยเลยจ้ะ
อ๋อถ้าทำแบบบ้านไม่เหมือนแบบนี้ทำแบบโคราช ก็ให้พี่โอเขาสอน บางอย่างก็ภาคกลางกับภาคนี้ไม่เหมือนกันไง แต่ก็ทำได้
ผัดกะเพราไก่บ้านสูตรของโคราชจะแต่แบบคนภาคกลางทำเนาะ มาจากกินข้าวด้วยกันแซ่บๆจ้า
ยาย
มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะ
เมลี่จ้า
รอบสองเลยสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้แมรี่ออกมากินข้าวด้วยวันนี้เจอเมนูโปรดที่ว่าลูกเขยทำให้กินนะจ๊ะนี่ มา วันนี้มีเมนูอะไรเด้อน้องแก้ม
กะเพราไก่ค่ะ ผักต้มค่ะน้ำพริกค่ะ
จ้ามาจะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะนี่
ของชอบหนูเลย
กินแต่กึ่นกึ่นกึ่น มากินของน้องแก้มจ้า
มาเด้อจ้ามากินพักด้วยกันเด้อจ้านี่ดูเมลี่
สวัสดีจ้ามันจะมากินข้าวด้วยกันจ้ะนี่
มันไม่ใช่หรอกเนี่ย
มันมีป่าเห็นแต่มันอาจจะแตกหรือเปล่าลูกเก่งคนแรง
กระดูก
อะไรเนี่ย
น้องเก่ง
มันมีไข่
กิน
สีขาวๆอ่ะ
ให้ยายก็ได้
ไหนหัวกิน
โอ้ไอ้ใครไอ้นั่นมันหรอวะ
ยายเห็น
แบ่งกันแบ่งกัน
ไข่หลังมัน ไข่หลังมันเหรอ
ไม่ต้องแย่งกันหรอก
ไข่ลัง
อืมจริงๆโอ้ยหลานนี่คิดดีทำดี
ต้มพักหน่อยโพดไหมนี่
คิดดีทำดี
จริงๆซื้อมา2 กรัมเลยแต่ว่ากลัวว่ามีผัดกะเพราไก่เลย
แม่กินกึ่งไหม
แม่กินกิน
กิน กลืนกระตูด
แม่กินครับ
มีความคิดแก่เพื่อนที่แหละ
อืม
เนี่ยอายาย
อันนี้คือหรือตับอ่ะ
อืมดีกว่า
งาน
ใช่กึ่งไหม
กลืนนั่นแหละ
ของยาย
ใช่ใช่
เนี่ยหนูแก้
ไม่กลัวตักตับให้แม่ไงแม่ไม่กินตับ
หนูแก้แค้นคืนไหนละคนนึง
ดูมันทำแบบ
เหลือป่าคนเดียว
หลาน
มัน
หลาน หลักหลักยายตักตีนให้ยาย
แม่ อะไรอะ
กินเถอะจ้ะ
ไม่มันคืออะไร
ตกไก่นะ
เนี่ยมันมีอยู่อย่างนะอยากตัก ให้นายกินเลยนะ
ไม่
โดยเฉพาะเลยอ่ะ
อยู่กับยายเดี๋ยว
ทำไมใบหอมหายหมดนี่เนี่ย
โอ้โห แม่เอาไปซะแล้วมันมีอยู่อีก
อืมอืมอืม
แก้แค้นยายอ่ะ
ยังไงน้องแก้มใช่ไหม
เออมันเป็นชั่วโมง
เขาบอกว่ารักยาย
อ๋อ นี่ไง
ใส่ไหม
พอกินได้ไหมแม่
ใช่
รสชาติเป็นยังไงบอกลูกเขยดึงดู
ยาย
กลัวกิ่งไก่นี่
คั่วกลิ้งไก่ อร่อยไหมน้องแก้ม
ผัดกะเพรา
เจอแล้วเจอแล้ว
ได้
เยี่ยม
อะไรบอกเขาด้วย
ก็เยี่ยม
ลุงเกงไหนลุงเกงชอบกิน
ให้แม่
หายายหนึ่งยายชอบตูด
อ้าว ลุงเกงบอกลุงเกงชอบ
อ้าว แย่งแล้วให้แม่
ให้ใครกันแน่เนี่ย ถามที่นี่จะแย่งกันแล้ว
อืม มันกินอะไรมันฝาดอย่างเดียวรู้แต่ฝาด
แม่ไม่สบายด้วยไง
อะไรไม่รู้เรื่อง
แม่กินยาแก้ไอเยอะไปหรือเปล่ามันฝาด
ไม่เคยได้กินนะยาแก้ไอเนี่ย
ลุงเก่งวางยาแล้วที่ใหญ่ดีลุงเก่งก็ไม่ยาย
ทีหลังหลงเกมไม่ต้องพายายลงน้ำนะ
เป็นยังไงเด่นกะเพราไก่เนี่ย
นี่
ไม่ได้ชิมเลย
อร่อยป่ะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไม่ทำให้กินอีกต้องอร่อยค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าบอกอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้20
มึงเก่งนะเนี่ย
อะไร
ลองเขียนสิมันคืออะไร
น้องแก้มกินป่ะ
เขาเอาตัวละเท่าไรมาให้เราไก่
งั้นลุงเก่งบอกลุงเก่งให้ป่ะ
ฮะ
ว่าเอาตัวแรกเอาตัวน้อยมาให้เลยบอกว่ามันไม่พอกินดอกบาทฉันคนหลาย
เอาตัวใหญ่มา
เลยเอาตัวใหญ่มาไปเปลี่ยน
ทีแรกวันเนี้ยจะทำไก่อบ ปี๊บแล้วมันต้องหาปี๊บหาได้ยังไงมันไม่ทันไง
เองอบเอานั่นก็ได้อบโมนะโมอบเองก็มี
มันไม่เหมือนกัน
ก็ฮะ เพราะว่ามีตัวละ170ก็180ก็บอกให้เอา180มาให้
อันนี้เท่าไหร่ 60
เอา 170มาให้ตอนแรก
อืม มันใส่ฟังพี่หรอ
ไม่ถามว่ามันมีใหญ่กว่านี้ไหม
ก็บอกกับเมียเขาแล้วนะว่าเอาตัวละ180เด้อว่ะ
แม่กินไม่เลย
ลองถามน้องแนนดูว่า ฟันมันเจอที่ว่านั่นน่ะ
อ่ะ
เจอไม่ต่างรายได้ไม่ได้
เอาเปล่า
คุณครับ
เข้ามา
ขอบคุณค่าดิ
ก็เลยไม่อยากมาให้ตอนนี้ซับไก่
ขอบคุณครับ
เห็นมีดนะ
มีดฟันชั่วชั่วชั่ว
ไม่
บัดเวลาต้นที่ดินอันนั้นก็นั่นก็ทำไมเขาก็ทำนะเราก็ทำได้อะไรเนี่ย
เพราะเรา ไม่ถ้าเป็นแบบนี้บางที ในช่องอ่ะมันทำได้ไงแต่บาง
มันไม่ได้รายได้ก็มี มันลงได้แต่ไม่สามารถสร้างรายได้ได้
เออ
ฮะ
แต่จริงแล้วเราอยากทำให้เขาเห็นว่าเราทำแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยว
ใช่นี่ก็ยังเห็นมันทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนะ
ใช่
มีก๋วยเตี๋ยวมันมีสองตีนมันมีตีนก็มีไม่เคยเพิ่งให้ป้าก็ไม่อะไรหรอ
บางทีเราก็อยากทำให้แบบการ
เมื่อกี้เพิ่งให้ป้าก็ไม่ใช่เหรอ
ตอนที่เราทำแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่
ใช่
มาเด้อจ้ามากินขัวไก่แซ่บๆจ้ะ
<laughs> จะมาจะคุยกัน เป็นไงเด็กไปทำงานปะนี่เหนื่อยไหม
อะไรนะ
ร้อนไหม
เหนื่อยไหมไปทำงานวันนี้
เผาติดค่ะ
จะบอกว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแต่โคตรร้อน
โกหก
ไหวอยู่
โกหกกว่าหล่อน
ร้อนจริง
เย็นหมดวันเลย
ไม่ เย็นเมื่อวัน ทำงานมาเหมือนกัน
เออ
อ๋อเย็นหมดบัตรเลย
ให้ป่าสิ ก็เนี่ยเก่งเลย
ทีแรกว่าจะถ่ายตอนไอ้เนี่ยตอนตัดต้นไม้แล้วหญ้ามันพันขาแล้วหกล้มอ่ะ
ยังลึกเนี่ยไปตรงนี้
กลัวอายเขา
โอ้ถ้ายายไปน่ะไปนี่ไปลงก็กี่ทีเดี๋ยวมันน่ะ
โอ้ยให้นั่งดูเฉยไม่ให้ทำหรอก ถ้าแม่ไปนะ ไปล้มแน่
แต่ไปเดินดูกันอย่างยังหนุ่ม
แต่มันก็ได้เยอะอยู่นะแม่ มันช่วงท้ายไร่
ยายไปวัด
ก็ได้มันทำบุญไม่ได้เนี่ย
ยายไปวัดเหรอ ยายไปไหนเห็นแต่ลุงเจมอยายยังไม่มา
กินไส้ปะ ไส้ไก่
ยายไป เผาผี
แม่กินไส้ไก่ปะ อร่อยไหมแม่
นั่นแหละ
แม่ลูกเคยทำให้กินต้องอร่อยดิ
เออไหน
อย่างนี้ต้องให้ทำทุกวันแหละ
ได้ก็อดเนาะ
ไม่เห็น
แม่เปลี่ยนเบนแล้วเราจะไม่ทำให้กินเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เห็นตักไข่เจ้าของเลยตักไข่แต่คนอื่น
อืมดิ
<laughs>
แค่บาอะไรนะลูก
ไม่เห็นตักไข่เจ้าของเลยตักไข่แต่คนอื่น
ก็รอคนตักให้อยู่เนี่ย
อืม
แกก็ไม่เอาไข่แค่มากินสิลูก
เนี่ย
ฟัง
น้องแก้มไม่ตักให้ลุงกินเลย
หนูกำลังหาอยู่
หาอะไร
ว่าอันไหนที่ให้นี่
หาให้ลุงไง
อันไหนจะให้ลุงกินใช่ไหม
เดี๋ยวต้องลุ้น
อ่ะได้แล้วกระดูกอ่อน
ขอบคุณครับ
ได้ไปกระดูกแข็งก็ <laughs> กระดูกอ่อนหรือกระดูกแข็ง นั่นไงกระดูกแข็ง <laughs> รอลุ้นรอลุ้น ดูดี
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันใครยังไม่กินก็มากินพร้อมกันเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวเย็นตอนดึกๆแล้วก็ตุ่มมันเต็ม โอเครู้ไหม
แมรี่ แมรี่ก็ยังอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เด้อจ้ะ ไปเล่นน้ำก็น้องแก่มา
<laughs>
น้องแก้มพายายป่วยเลยดิ
หนึ่งทุ่มอยู่เลย
พายายกระโดดน้ำ
มันอากาศมันเย็นมากอ่ะนี่มันไปลงมันเย็นมันก็เลย
ว่าโครงการมาไปทางครอบครัวเลย
อืม
ใช่ไหม
มันจะเข้าถึงไหมขนาดปีใหม่ยังเข้าไม่ถึงตอนนั้นที่ว่า เห็นเขาไปโพสต์อยู่ว่า คนเต็ม
โอ้จะกิน
อืม
ตายแบบตายเลยทำไมยังกระโดดได้เนาะ
งั้นวันนี้กินข้าวสองจานอร่อยเลย
ต้องรวยเด็ก
ปกติกินรอบเดียวจานเดียว
ทุกวันก็กินของจานนะ
จานเดียว
ของจาน กูเก่งเลยท่านจะมอง
แล้วน้องแก้มกินกี่จานวันนี้
ป้า
ไม่รู้
ต้องถามแม่วันนี้กินกี่จาน
เนี่ยกินด้วยกัน
เราดูก่อน
แม่เอาข้าวว่า
ยัง
หมอเขาอยู่ทางไกล
เดี๋ยวเอาเอา
<laughs>
ตรงนั้นก็ กินมันกินนั่น
กินไปกินมา
อย่ารีเสียงเซ็กซี่แล้ว
มันไม่ได้แสบในปาก แสบ
มันเกิดไหนคะ
นี่
ขอปากนะ
แล้วที่ ชงให้กินไม่ยังกินหมดยัง
ยังบุญไหวโดกินตอนพอกินข้าวนี่ไปกินอีก
กินเลยกินให้หมดเลยมันได้เบา
เบาตรงไหน
นะ <laughs> เสียงลูกคำเลย
เสียงกำเลยนะ
ยายไม่หาย
แต่มีคนพูดเสียงใหม่แล้ว
อืม เปลี่ยนจากยายไป เอาสิ่งแทนเลยใช่ไหม
หนูโดนแกล้งมาบ่อยอะ
ใครแกงหนูใครบังกาดแกงลูกแม่
คนเสียขาว
ใครอ่ะ
ขาวสองขาวเด่น
เออ
สามขาวน่ะ
ใครแกล้งน้องแก้มอ่ะ
เป็นผู้ชาย
ไอ้ลุงเป็นแต๋ว
ใส่ตุ้มหู ไม่ใช่รู้
คุณกินมือหูเบา
คนลุงเก่งหูเบาเนาะ
ลุงหูเบาต้องหาได้ถ่วง
ราคานี้มีอะไรถั่ว
มันเบาข้างเดียว
โอ้โหแล้วโดนโกหกแล้ว
โกหกเด็กอีกแล้วนี่
ใช่ หลอกเด็กครั้งที่ สอง ครั้งที่หนึ่งหลอกให้หนูกินขนมปังกับข้าวเหนียว
ก็แม่ยังโดนหลอกแหละล่ะ
วันที่อยู่บ้านเราจะ
แล้วมันอร่อยไหมคะ
ไม่อยู่
ใครเขาไปกินขนมปังกับข้าวเหนียวละหนูก็
แล้วน้องแก้มกินไหม
หนูโดนหลอกจนเชื่อด้วย
หูโลเป็นเสือ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเนาะ
เออ
อันนี้กิน
เอาตักนะน้องแนนน่ะ
จัง
รักนะเนี่ย
แม่ตาเองเต็มเลยแกงกินได้
แม่หั่นเอง
ไปเลย
แต่โตตอนไอ้ตรงนั่งอ่ะ
ทำไมยายไม่เห็นมีคู่นางคางเลย ยายคนอื่นเขามีคู่นางคางมาทำไมยายไม่เห็นมี
แล้วยายจะหา
อ๋อนี่ไงยายนางคางหมวกขาว
เดี๋ยวยายจะหาให้หาไหม
ไม่
เออเพราะว่าไม่มีคนนั่งข้างเนาะ
แต่ว่านั่งก็หมวกเขาไง
ไว้ตักเขาใช่ไหม
ก็นี่แม่ไม่เติมเขา
เจ็บไปเลย
ไม่เติมก่อน นี่หาลุงเก่งไหมลุงเก่งไม่เห็นว่าเขาเติมไหม แม่ตอบไปแล้วแม่ไม่เติมข้าว กินก็ไม่เหลือ ยังเป็นปลาหม้อดังอะไร
ใช่ไหมนะไข่ขาว
ไหน
อันนี้ว่าอย่างเงี้ย อันนี้ไม่
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
ได้
หอมนี่
น้องแก้มกินเหรอ อ่ะ
นี่ลุงเก่งจะกิน
ให้น้องแก้มกินเอา
ให้ลุงกิน
อ่า
ลุงกินไปแล้วอันหนึ่ง
เราก็กินก็จะเหิม
อ๋อรักลุงให้ลุงกิน รักลุงป่ะ
รัก
กินแต่ยาเงินปากมันสะอาด
มาเลยจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยกัน เต็บ
กินผักได้มังเกม
พักแก่เพชรเลยนะหนู
ยิ่งกว่า
เปิดปาก
ผัดกะเพราผัดมาอะไรก็อร่อยเลยจ้ะ
คนทำไม่อร่อยแต่ผัดก็อร่อย
อืม
สรุปแล้วอร่อยไม่อร่อย
ก็มันอร่อยไงถึงคนทำจะทำไม่อร่อย
เออ
อืม
แต่มันก็อร่อย
ความหมายเป็นยังไงวะเนี่ย ขอข้าวอีกนะ
เยอะไหม
แค่นั้นพอแล้ว
กินเยอะได้ บ้านแม่ยายมีเขาเยอะ
โว้ยมาตอนเที่ยงผมหิวข้าวนะแม่ตอนที่กลับมาแต่กินไม่ลงมันเหนื่อยไง
อืม แล้วแบบมีเลย
ถ้าเหนื่อยผมกินอะไรไม่ได้เลย
ไหนอร่อยเนี่ย
เหนื่อย
ตอนนั้นยังบอกอยู่ว่าไม่เหนื่อยแค่ร้อน
ก็เหนื่อยอันเหนื่อยก็ทำได้ร้องก็ทำได้ไง
อืม
ไม่มันเหนื่อยมันเหนื่อยแบบ จะพูดยังไงเนี่ย พูดไม่ถูก
มันเหนื่อยแต่มันเหมือนไม่เหนื่อย
อืมมันต้องอย่างนั้น
เออ โอ้ยจริงนี่พูดถูก วันนี้ทำไมน้องแก้มฉลาดพูดจัง เหมือนเข้าข้างลุงเลยเนาะ
ทุกครั้งทุกคน
เข้าทางทุกคน
เอาเขาไหม
เอาไหม เอาไหม ข้ามจานแล้ว
อืม
คำถามด้วยไม่เติม คำตอบออกแล้ว
คำถามอีก
แกงเผ็ดแล้วเนี่ย
แสบอ่ะไม่เดี๋ยวปากหนูบวมอ่ะ เนี่ยดูปากหนู
มันก็อิ่มไปหนึ่งมื้อจ้ะนี่
ไม่มีแล้ว อิ่มเลย
อิ่มยังไงอิ่มเลย
พรุ่งนี้ใครทำเนี่ย
มันเก่ง
มันเก่ง
อ้าวแม่แนนทำเหรอ
เบื่อแล้ว
เบื่อแม่แนนแล้ว แม่ลอย
ไม่ใช่ กินบ่อยแล้ว
กินบ่อยแล้วเบื่อ
เออ
พรุ่งนี้อยากกินอะไร
อะไรก็ได้
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จะพามานั่งกินข้าวแล้วก็ดูสูตรการผัดกะเพรา ไก่บ้านสูตรโคราชแต่ว่าเป็นคนกำแพงมาทำนะจ๊ะนี่พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า
รักไอจีคนนะคะ